เทศบาลเมืองแน่นอนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยมี อาจจะมีคนพอมีศักยภาพ ของแต่ละคนพอแต่ ทั้งเมืองเนี่ยทำคนเดียวเองไม่ได้ที่ประสบความสำเร็จมีต่างๆทุกส่วนงานมาช่วยกันนะครับแม้แต่หน่วยงานองค์กรอื่นนะฮะหน่วยงานองค์กรอื่นของทางของทางจังหวัดเอง บางเรื่องในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องสิ่งแวดล้อมบางเรื่องเราต้องอาศัยอุตสาหกรรม เราต้องอาศัยพมจเราต้องทุกส่วนงานจริงๆวันนั้นก็แก้แต่บางเรื่องปัญหาเกิดขึ้นบางทีมัน มัน มันเกิดจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้บางบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็แต่แต่อย่างที่บอกนะครับว่า เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดหน้าที่ก็คือเพื่อเป็นแม่บ้านของเมืองอยู่แล้วแม่บ้านของเมืองแม่บ้านบางครั้งข้อจำกัดในเรื่องกฎหมายข้อจำกัดในเรื่องระเบียบเนี่ยทำอะไรไม่ได้มากเหมือนกันนะฮะ บางทีนี่ต้องอาศัยทางสสอสสจนี่แหละในเรื่องข้อกฎหมายในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยบางทีต้องเอาตรงนั้นนะมาช่วยกัน ใช้ในส่วนหนึ่งในการลุยลงไปแต่ทุกคนเนี่ยเข้มแข็งในการช่วยกันมันจะเกิดความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาต่างๆราบรื่นนั่นคือใช่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ใช่ว่าไม่ได้ผาทิ้งว่าเอ๊ะมันไม่ใช่งานของเราไม่ใช่เลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยในเมืองร้อยเอ็ดในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดก็คือภาระหน้าที่ของทางเทศบาลอยู่แล้ว ประชาชนเกิดเหตุอะไรขึ้นมาตอนนี้จะนึกถึงเทศบาลก่อนเลยมาก่อนเลยไม่ว่าเรื่องอะไรนะฮะไม่ว่าเรื่องอะไรเทศบาลก่อนเลยเทศบาลเองก็รับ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 มาก่อนเหมือนกันจริงเทศบาลประสานคอยประสานคอยแก้ไขปัญหาให้มันคือเกิดเหตุว่ามันเลยเป็นอะไรที่ชาวบ้านมั่นใจที่อยู่กับภาคีเครือข่ายสุขภาพที่เราช่วยกันอยู่ในจังหวัดนะครับอันนั้นก็ต้องต้องขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายจริงๆที่ที่
คะแนน
มีค่ะก็ก็ก็ค่อนข้างอัปเดตอยู่
ปีประกาศใช้ปีหกสองอ๋ออัปเดตเลยค่ะปีหกสอง
เพิ่งทำ เพิ่งเพิ่งทำเมื่อปีหกสอง
ค่ะ
อันนี้มันมีมันมี
ตัวล่าสุดที่เราทำปีที่แล้วก็เป็นเรื่องขยะ
อ่า
อันนี้มันมีแนวลง
กับสิ่งปฏิกูล
ค่ะ
ไอเบส
โอเคข้อนี้โอเคอยู่อยู่อ่าน่าจะประมาณปีหกหนึ่งหกสองนะคะเนาะ
มีข้างบน อยู่ว่า ผู้ว่าปุ๊บเนี่ย เดือนหนึ่งสองเดือนก็ไม่เสร็จ
ตอนนั้นแหละที่ที่เรามามามารีไวล์กันอีก
ค่ะ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นปี
ขึ้นมา
เชิญทางเชิญทางคณะกรรมการค่ะ
ค่ะก็ได้แนะนำกันไปแล้วเนาะน่าจะรู้จักกันหมดแล้วเนาะตรงนี้ที่มีนะคะอาจารย์วิรงรองนะคะซึ่งพี่อ้อนะคะ ก็เป็นหัวหน้ากลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อม
อืม
น้องยุ้ยน้องเชอรี่ใช่ไหมใช่ไหมคะค่ะน้องเชอกันเลย ค่ะซึ่ง
พี่เจี๊ยบมาด้วยวันนี้พี่สาวคนสวย
พี่เจี๊ยบค่ะ ค่ะอ๋อโอเค
ค่ะ ค่ะ
พี่โทษทีพี่ฝนร้อยเอ็ดที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนางานอนามัยสิ่งแวดล้อมตอนนี้วันนี้พี่ก็ต้องขออนุญาตนิดนึงเพลินบ่ายพี่มีประชุมเสียเวลาแล้วก็ประเมินกันเลยเนาะเพราะว่า หกพันกับเจ็ดพันนี้เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เป็นตัวที่สำคัญเลยเนาะที่พี่กับเจ้าโอดูเจ็ดพันก็ได้ค่ะในส่วนนี้แบ่งทีมกันเลยเนาะ ศูนย์อนามัยกับสสจดูได้เลยค่ะอันไหนก็ได้ ค่ะ
งานเยอะ
อ๋อ
อยากให้ผม
เป็นพี่ตุ้ยไป
เป็นหัวหน้าไป
อบรม
อ๋อ
ส่งหัวหน้าไปเลย ส่งหัวหน้าไป
เชิญคอมโน้ตบุ๊กพี่ฝนอยู่ๆไอ้ไลน์มันหาย
พอดีว่าท้องถิ่นจังหวัดจัด
ได้
ท้องถิ่นจังหวัดจัดเอง
จัดคอร์สเอง
พี่ส่ง
อันนี้ดีปีหน้าเราก็ เรายังบังคับสสจอยู่
ก็มีคน คนไปเรียนรู้เพิ่มเติมก็ไปทีหลัง
อันนี้ดูเรื่องของคำสั่ง
เออ
เออมันเตรียมเป็นข้อข้อดูไหม
คำสั่งรายชื่อจะอยู่หน้ายี่สิบสองนะครับ
บิวบิว บิวเอาไป
อันนี้จะเป็นของก
จะจะแจ้งไว้ในนั้นแหละ
ในหัวข้อ
ค่ะในหัวข้อนี้เนาะกับเจ้าพนักงานจะได้ปลอดภัยในการทำงานค่ะ เวลาออกไปเรารีบลารู้จัก
ไปไปบ่อย
กรรมการดำเนินการ
คณะทำงาน
แต่เนี่ยมีคณะ
ข้อดีของเทศบาลเมืองคือเขาไม่ค่อยเปลี่ยนเจ้าหน้าที่เนาะก็
ค่ะอันนี้มีคณะมีการแต่งตั้งคำสั่งแต่งตั้งสามคะแนน
เพราะว่าท่านท่านนายกจะเป็นคน
คำสั่งแต่งตั้งเนี่ยจะมีทั้งคำสั่งแบ่งงานในกองอยู่ใน
แต่คราวนี้คนที่จะเซ็นให้ท่านนายกน่าจะเป็น
ได้ครับเดี๋ยว
งานสุขาธิการ
โอเค
แจ้ง
นี่ก็แสดงว่ามีก็ได้สามคะแนนเนาะ
สถานประกอบการด้วย ใช่ค่ะ
แล้วก็อันต่อมา
ย้ายมาใหม่ก็
อ๋อโอเคข้อนี้เขาก็ได้สองคะแนนเนาะ
แล้ว แล้วคนก็ไม่ค่อย
เดี๋ยวปีหน้าพี่ว่าจะทำแบบ
ค่ะ
ส่งงานก็ไม่ค่อย
ไฟล์ PowerPoint นำเสนอ
ค่ะ ได้รับการพัฒนาศักยภาพถ้าภายในสามปีย้อนหลังได้ห้า
คอย เสียก่อยเออเสียก่อย
ค่ะ
คะแนนถ้าเนาะข้อนี้ก็ได้ห้าคะแนนข้อนี้ก็ได้เต็มไปประชุม
อ๋อแล้วไปดมกลิ่นด้วยกันเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ดมกลิ่น
อ๋อเหรอ
พี่อ้อ เกือบไม่ผ่านเนี่ยจมูกดีไปเลย
โอ้ยอยากไปจังเลยแมงเงา
ต้อง ต้องได้ทดสอบสองรอบเนาะ
สองรอบ อันนี้ก็คือหกหกนะคะหกห้าก็มีค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
มี
เก่ากว่านั้นก็จะเป็นหกหนึ่งมาแล้ว
ค่ะ
เป็นค่ะ
คราวนี้ต่อไปสอบเรื่องการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นเนาะว่าเขาอัปเดตไหมอะไรเงี้ยเนาะก็มี